ทริปนี้เราออกเดินทางมายังอำเภอขามทะเลสอ หนึ่งในห้าอำเภอที่อยู่ในแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดนครราชสีมา นั่นก็คือโคราชจีโอพาร์ค แหล่งธรณีวิทยาที่สำคัญของโลก ที่ยูเนสโกมีมติรับรองเมื่อพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ ที่อำเภอขามทะเลสอแห่งนี้ มีแหล่งเรียนรู้เกลือสินเธาว์ที่หาดูได้ยาก และอยู่ที่ตำบลพันดุงค่ะ แต่ทริปนี้เราไม่ได้มาดูการทำเกลือของชาวบ้านนะคะ เพราะยังไม่ถึงฤดูแล้ง ซึ่งเป็นช่วงฤดูการทำเกลือของที่นี่ แต่เรามาดูการทำชาใบขลู่ที่กำลังได้รับการส่งเสริมให้เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่ของชุมชนค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเพิ่งทำได้ไม่นาน แต่ก็เริ่มต้นได้สวยเลยทีเดียว เพราะสามารถคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากการประกวดสุดยอดอาหารพื้นถิ่น หรือ Product Champion ประจำจังหวัดนครราชสีมา จากสทน หรือสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชนมาได้
ที่นี่คือเดินเกลือบ้านหนองสแกตำบลพันดุงนะคะ ที่นี่จะมีต้นขลู่ขึ้นบริเวณดินเค็ม อันนี้ชาวบ้านกำลังเก็บต้นขลู่เพื่อจะเอาไปทำชาค่ะ
คุณทัศนีแดสันเทีย หรือคุณติ๋มบอกกับเราว่า ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลพันดุง มีอาชีพทำเกลือสินเธาว์สืบต่อกันมาหลายร้อยปีแล้ว และจะใช้กิ่งขู่หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าต้นขีกระทามาวัดความเค็มของน้ำเกลือที่นำมาต้ม ถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมา ส่วนใบได้นำมาใช้ประโยชน์ จนกระทั่งยูเนสโกมีมติรับรอง ให้จังหวัดนครราชสีมา เป็นอุทยานธรณีของโลก หรือที่เรียกกันว่าโคราชจีโอพาร์คคุณติ๋มกับคนในชุมชน จึงคิดนำใบขลู่มาทำให้มีมูลค่ามากขึ้น พร้อมกับไปศึกษาเรียนรู้การทำชาจากพืชสมุนไพร เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่มีเรื่องราวและความเกี่ยวข้องกับโคราชจีโอพาร์คเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากเกลือสินเธาว์ค่ะ
เริ่มแรกจะไปเก็บใบชาพอเก็บมาเสร็จค่ะเนาะเราก็จะมาลิดใบชาเป็นใบๆนะคะแล้วก็จะมาเอามาลวกใช้น้ำร้อนเดือดๆนะคะประมาณ เก้าถึงสิบ วินาที การลวกใบชานี่ก็ไม่ใช่อะไรค่ะคือจะเป็นการรักษาสีของใบชานะคะเราลวกเสร็จเราก็จะนำมาคั่วคั่วจนมันแห้งค่ะแล้วก็ไปใส่ตู้อบลมร้อนแต่ว่าเรายังไม่มีตู้อบเราต้องไปอบที่อพสทคลองไผ่แล้วเราจะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นขึ้นมาค่ะ
ขั้นตอนการอบด้วยตู้อบลมร้อนที่ว่านี้ จะเป็นวิธีการที่ทางกลุ่มทำอยู่ก่อนแล้วนะคะ แต่เมื่อคุณติ๋มได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมอบรม ในโครงการการถ่ายทอดเทคโนโลยีการสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่น ด้วยการฉายรังสีอาหาร ที่สทนได้จัดขึ้น ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จึงได้รู้ว่าการฉายรังสีเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ แถมได้ผลดีกว่าด้วย ซึ่งคุณติ๋มแอบมาเล่าให้ฟังทีหลังว่าเกือบไม่ได้เข้าร่วมโครงการแล้ว เพราะยังไม่รู้จักเรื่องการฉายรังสีสักเท่าไหร่ แต่เพราะมีทีมงานจากสทนเข้ามาแนะนำ จึงได้เปลี่ยนใจและเข้ามาศึกษาให้เข้าใจและรู้จริงค่ะ
จริงๆทางกลุ่มเองก็ไม่เคยรู้ว่าเออ สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ การฉายรังสีอ่ะมันมันมันทำได้อะไรยังไงพอคราวนี้เราเข้าไปเรียนรู้เราไปอ่านข้อมูลศึกษาข้อมูลแล้วมันตอบโจทย์เราที่ว่าเออมันมันสามารถยกระดับมาตรฐานของเราได้แล้วเชื้อในใบชานะคะเขามีการ วิจัยมีการทดสอบสามารถไปสู่สากลได้ค่ะคิดว่าจุดนี้น่าจะพัฒนาขึ้นได้เยอะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะหลังจากที่ได้ไปอบรมแล้ว คุณติ๋มก็นำชาใบขลู่เดินหน้าสร้างมูลค่าต่อ ด้วยการเข้าร่วมประกวดโครงการสุดยอดอาหารพื้นถิ่น หรือ Product Champion จนคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาได้นี่แหละค่ะ
ด้วยความที่ว่าเราเป็นชาวบ้านเนาะรูปแบบอะไรไม่ได้สวยหรูคราวนี้ก็มีทางมหาลัยของมทสนะคะภายใต้โครงการ ยู ทู ที เข้ามาช่วยออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เราเป็นทั้งแบบกล่องและแบบซองนะคะแล้วก็มีของเทคโนโลยีเข้ามาช่วยส่งเสริมเราเรื่องใบชาแล้วส่วนทางสทนเนาะก็เข้ามาช่วยเราเรื่องฉายรังสีฆ่าเชื้อตัวนี้ก็ตอบโจทย์ที่ว่าเราก็คิดว่ามันจะเป็นอีกกระบวนการผลิตนอกจากที่เราอบจะเป็นการฉายรังสีตัวนี้ค่ะ
ชาใบขลู่มีรสชาติกลมกล่อม หอมหวาน แถมมีสรรพคุณช่วยขับลมในกระเพาะ ลดความดัน เบาหวาน ขับปัสสาวะ ช่วยลดไข้ สมานแผล มีสารต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยลดไขมันได้ดีอีกด้วย เรียกว่ามีประโยชน์เพียบ สมกับเป็นชาสมุนไพรจากภูมิปัญญาจริงๆค่ะ
จากพืชที่เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเราสามารถนำพัฒนาต่อยอดคือชาวบ้านมีรายได้คุณยายคุณตาหรือเนี่ยชาวบ้านที่เขาแบบไม่ได้ทำอะไรเนาะช่วงนอกฤดูการทำการเกษตรอันนี้เป็นจะเป็นอาชีพเสริมส่งเสริมให้เขามีรายได้หน่วยงานต่างๆที่เข้ามาก็คือเขาก็ต้องการมาช่วยเหลือชุมชนค่ะเพราะที่นี่คือเป็นชุมชนที่มีทรัพยากรทางธรณีมีทรัพยากรทางธรรมชาติเยอะแต่เรายังไม่ได้ใช้ประโยชน์คือตอนนี้เริ่มมีหน่วยงานเข้ามาพัฒนา
ฟังแบบนี้แล้วก็ชื่นใจค่ะ มองเห็นถึงความสดใสในอาชีพของคนในชุมชน ว่าแต่คุณป้าคุณยายที่มาช่วยเด็ดใบขลู่อยู่ตรงนี้ เข้าใจเรื่องการฉายรังสีกันดีแล้วใช่ไหมคะ
แค่ชื่อสถาบันเทคโนโลยี นิวเคลียร์แห่งชาติเขาก็ตกใจแล้วค่ะเอ้ยนิวเคลียร์ไปเกี่ยวอะไรด้วยค่ะเราก็เลยบอกว่าอ่าเป็นการฉายฉายแสงนะไม่ใช่นิวเคลียร์ที่เราคิดกันอย่างนั้นไม่ใช่เป็นระบงระเบิดค่ะ เราก็พยายามอธิบายค่ะว่าเป็นการฉายรังสีนะเป็นการฆ่าเชื้อแล้วเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ได้นานนะคะ
ฟังคุณติ๋มบอกแบบนี้แล้ว คุณป้าคุณยายก็คงโล่งใจกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าการฉายรังสีไม่มีอันตราย เพื่อความชัวร์ มาฟังจากนักวิจัยบอกเล่าให้ฟังกันอีกทีค่ะ
เราต้องการที่จะคงคุณค่าของสมุนไพรไว้ ซึ่งคุณค่าหลาย ๆ อย่างของสมุนไพรเมื่อเราให้ความร้อนสารสำคัญมันลดลงนะคะ แต่กระบวนการฉายรังสีเราได้ทำการวิจัยมากับสมุนไพรหลาย ๆ ชนิด ก็พบว่าเมื่อฉายรังสีแล้วสามารถทำลายเชื้อจุลินทรีย์ให้หมดไปได้นะคะ หรือว่าเกือบหมดไปหรือให้อยู่ในมาตรฐานผลิตภัณฑ์ทั้งหลายได้ แต่ว่าสารสำคัญของสมุนไพรนั้นไม่ได้ลดลงค่ะจากการฉายรังสีค่ะ
เห็นไหมคะ การฉายรังสีเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผลิตภัณฑ์แปรรูปสมุนไพร เรียกว่าดีทั้งต่อสุขภาพร่างกาย ได้มาตรฐานความปลอดภัย และยังเป็นการร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านไม่ให้สูญหายไป เหมือนอย่างชาใบขลู่ของชาวบ้านหนองสแกตำบลพันดุงแห่งนี้ ที่ส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์ภูมิปัญญาการทำเกลือ จากคีกระทาหรือต้นขลู่ให้ยังคงอยู่และต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ นับว่าเป็นการนำมรดกทางธรณีวิทยาที่มีอยู่ในพื้นที่มาใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนจริงๆ หากมีโอกาสผ่านไปอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวและไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของชุมชนกันด้วยนะคะ
ที่นี่นะคะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวนอกจากเดินเกลือที่มีการต้มเกลือแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน มีชาใบขลู่แล้วยังมี หลวงพ่อองค์ดำค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของบ้านหนองสแกค่ะ ขอเชิญมาเที่ยวเดินเกลือ เก้าสิบ ล้านปีที่นี่พันดุงนะคะ แล้วมาช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ